บ่ทันได้เอางัวออก คือสิบ่ได้เอาออกดอกมื้อนี้มันแฉะ เดี๋ยวสิขนเฟียงไปให้เพิ่นกินเอา อยู่ในคอก ขอบคุณ 46 ท่านค่ะ ขอบคุณมากมาย ฝนก็ย้อยๆๆๆลงมาอยู่บ่เซาดอก ทาหน้าเอาเป็นอันเปาบุญจิ้นอีกซะบ่ <laughs> มื้อนี้อากาศเย็นๆเด้ พรุ่งนี้ก็ออกพรรษาแล้วเด้อพี่น้องจ๋า วันนี้ก็ห่อข้าว พรุ่งนี้ตักบาตรเทโวนะคะ ตักบาตรเทโว ขอบคุณ 50 ท่านค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ แต่บ่ฮู้ว่าจักเลิฟจักไลค์ดอก มันบ่เห็น สวัสดีนะคะเด้อ อันนี้ก็บ่ได้ใช้จนว่าสนิมเขอะหมดแล้ว เพราะว่าอุ่น อุ่นก็บ่ได้อุ่นใส่อัน โอ๊ย ขอบคุณ 65 ท่านค่ะ ขอบคุณ 61 ท่านค่ะ เอ้า งัวก็ฮ้องแล้ว แต่บ่ต้องออกดอกว่า มันอันนั้น มันแฉะ มันแฉะ เดี๋ยวสิเอาเฟียงไปให้เพิ่นกินเอา มื้อนี้ ป้านัด ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ป้านัด ตาคือแท้พะนะ ตาคือแท้ แม่นอยู่ อันตาคืออยู่ป้านัด แต่บ่ได้ เมื่อวานนี่ก็มาเป็นร้อยพู้นเด้ป้านัด เมื่อวานนี่มาเป็นร้อย มาเป็น 60 50 สิลงแล้วก็ยัง 40 กว่าอยู่เด้ เป็นชั่วโมง ก็บ่ได้หยังดอก บ่เห็นมีหยัง <laughs> บ่เห็นมีหยัง จักเป็นจั่งใด ไฮไลต์ไว้ก่อนเด้อ